และคู่เอกนำรายการก็ศึกเพชรยินดีนัดใหญ่นะธงน้อยหรือวันใหญ่ก็เสียแชมป์ให้กับไอ้เจ้าไอ้สามเอกายย่าห้าดาวไปนะฮะเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันดราม่ากันหน่อยมั้ง
เจอสอบสมควรนับนะบ่นานับเลย
เอา
สวัสดีก๊อต
ธงน้อย
เป็นไงบ้างก๊อต
ถ้าเกิดว่า
เอ้ย เอาใหม่น้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นิดเดียว เหรอ
เสียดายเดี๋ยวจังหวะนั้น
แขนผมยังติดเชือกเลยผมยังไม่ได้ไปกองกับพื้น
เออ
ใช่ไหมจังหวะ
เขา
จังหวะนั้นลุกเราลุกเร็วมากใช่ไหม
เห็นอยู่ก็เห็นอยู่
ผมว่าฮึบเฮ้ยนับแล้วเหรอ
เออ คืออาการนี่นับทันทีเลย จังหวะนั้นเราก้นเรามันไปโดนอะไรโดนเชือกใช่ไหม
ไม่เนี่ยแขนข้างนึงผม
มันยังไม่ถึงพื้นเนี่ย
เออ
ยังติดเชือกเลย
เออเออเออ
คือธงน้อยยังไงก็มั่นใจว่ามันไม่น่าจะนับ
มั่นใจแล้วครับยกสามพี่เขาก็
เออเอาไม่ดีแล้วเนาะมี
จะลงแล้วครับ
ครับ
อาการนะจังหวะยกนั้นที่เขาเหมือนมีอาการแล้วเขาโดนอะไรพี่เอโดนอะไร
โดนเข่าเลยนะพี่
จุกเลยใช่ไหม
โดน
ช็อตมันก็ช็อตเลยแล้ว ผมว่า นับไปพี่มันไม่ให้โอกาสผมเลยอ่ะ
เออเออเออ คือเราพอเราโดนนับแล้วแรงเรามันหายไปไหมก๊อต
ผมก็
ต้องเร่ง
ต้องเดินเร่งอะพี่มันก็หมดเราไม่มีจังหวะผ่อนเลย
เกมมันเปลี่ยน
เกมมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะมันก็ชกยากขึ้นอะนะ
ก็ไล่ยากแล้วเนาะ
โอ
มวยโดน้นับนะโหไล่
ก็ใส่จนหมดอะไงว่ายกสี่มันก็ใส่หมดก๊อกอะ
เออ ก๊อตเราไฟนี้ถ้าเกิดเราชนะเรามีอาชีพเยอะไหม
น่าจะเยอะครับ
เป็นแสนเลยเนาะ ตั้งใจมากด้วยป้องกันแชมป์ด้วย
ตั้งใจมากเลยไฟนี้ซ้อมดีมากเลยครับ
เออ โอ้เจอแบบนี้ก็ ต้องคาใจอยู่แล้วนะ เยอะ พ่อเป็นไงบ้างพ่อดูเป็นไงบ้างครับ
นับ
นับเร็วไป
ผมไม่นับผมเห็นตรงนี้พี่
ถ้าเกิดว่าไม่โดนนับคิดว่าเกมจะเป็นยังไง
ผมน่าจะชนะผมมองดูแล้วพี่เขาก็
เอ อ อืม
เอาละหลังเกมเอ้ามี
ถ้ามีโอกาสอยากแก้มือไหมก๊อตได้ไหม
แล้วแต่เสี่ยโบ๊ทจัดเลยครับ
แล้วแต่เลย
ผมได้หมดครับ
ถ้า แต่ก็ต้องอยากแก้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันแพ้แบบนี้มันก็คาใจอยู่แล้ว พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยก๊อต
ก็ ไฟนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ
เต็ม แล้ว
โอเค
เอาใหม่น้องเอาใหม่เอาใหม่
โอเคครับ สู้ๆ
กรรมการไม่ให้โอกาสเลย
โอเคนี่เป็นหลังเกมนะธงน้อยนะเดี๋ยวไปดู
ไอ้ตัวเล็กน่านับอ่ะ
มันไม่สมควรจริงๆทั้งที่แล้วก็บุญขึ้นไป
เกมนะฮะ นี่ครับ
ไม่ต้องอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กรรมการเขาว่าไง
ถ้วย1 ล้านเด็กเนี่ย3 ยก 3 แต้มแล้วยกลูกนี้ ใช่ไหมเหลือ2 รองเรามองเพื่ออะไรเอากันไม่ได้หรือ
นี่เป็นหลังเกมนะฮะมาดู
ใช่ไหมอาจารย์เราพูดกัน
นี่ชนะไปไหนเนี่ย
แล้วแชมป์เนี่ยมัน100,000อ่ะใครรับผิดชอบให้เด็กมันอ่ะ
สามีอยู่ด้านบนเนี่ย
ไหน
ด้านนี้
ใช่100,000เนี่ยใครรับผิดชอบให้เด็กมันอ่ะ
อ๋อยังไม่ลงมา
ยังไม่ลง
แล้วฉีดยาอีกแล้วทุกวันนี้ค่าตัวนักมวยมันอยู่ได้
ดูเฮียตีก็ลงมาพูดคุยกับกรรมการนะครับว่าในกรณีที่นับไวไปหน่อยครับ
ค่าตัวนักมวยมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ได้เพราะเด็กต้องชนะและได้รับอัดฉีด ซึ่งกรรมการเนี่ย
กรรมการขอโทษหรือเปล่า
ก็กำลังคุยกันอยู่
ไป ทำลายความฝันของมัน
นี่เป็นหลังเกม
ใช่ไหมวันนี้กรรมการทำลายความฝันของมัน1แชมเปี้ยน2เงินอัดฉีด3รางวัล100,000 บาทของผู้ได้เป็นแชมป์
โดนลูกนี้ไปเด็กมันก็ท้อ เด็กมันท้อเลย
ก็เหมือนอาจารย์แหละถ้าวันนี้โดนพักเนี่ย ถ้าอาจารย์โดนพักวันนี้
หลังเกม
ไม่มันถามมันโดนไหมมันโดนแต่มันไม่ถึงพื้น มันไม่สมควรเนี่ยรางวัลชิงแชมป์ได้แชมป์คือ100,000 บาทอาชีพอีกเท่าไหร่
เรียกมาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก การอ่ะ
เฮียตี
นี่เขาเรียกว่าการปล้น วงการมวยเดี๋ยวนี้มันมีแต่อย่างเงี้ยแล้วมันจะอยู่กันยังไง ใช่ไหมเราทุกคนมันต้องช่วยกันพัฒนาให้วงการมวยมันดีขึ้นดีขึ้นเอาคนดีมาทำงาน
ให้เขาพิจารณาด้วย ให้เขาพิจารณา
โอ้โห ถ้าไม่นับนี่เกมมันก็ต้องอีกแบบ
ไม่ใช่มันจะไม่ผมถามว่ามันคืออะไร การนับคือการ save นักมวยแล้วนักมวยผมเป็นอะไร มันไม่ได้เป็นอะไรจะไป save มันเรื่องอะไร ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ครับมุมมองของเฮียตีนะ
ใช่ไหมล่ะหลักการ
ก็ค่อนข้างที่จะ
นับคืออะไรอาจารย์หลักการนับคืออะไร
ตึงเครียดนะตอนนี้กำลัง
หลักการนับอะคืออะไรอาจารย์อะผมถามว่าอาจารย์ไม่ได้เนี่ยเพราะวันนั้นอาจารย์เตือนเนี่ยอาจารย์เตือนได้แพ้เนี่ย31วันนั้นอะ
ไป
ไม่ใช่วันนั้นเตือนคู่นั่นแหละวันนั้นอะที่พูดถึงอะ เตือนแล้วแพ้เลยวันนั้นคู่อะไรอะ31แพ้เลยอาจารย์เตือนวันนั้นที่เรียกเลย
นี่ครับ นี่หลัง นี่คือหลังเกมนะ
บนจนแพ้เลยวันนั้น คู่อะไรคู่ถามเลยแค่การนับคืออะไรการนับคือการ save นักมวยนักมวยผมเป็นอะไร
ตีนะ
เป็นตัวชนะ ใช่ไหมเป็นตัวชนะอยากให้มันแพ้ก็เลยนับ
เย็นนิด ตีนะครับ
ไปแล้วก็
อย่าให้สังคมมวยเนี่ยว่าเฮ้ย
สงสารเด็กมัน
ลองใครนะ
มวย
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาได้แชมป์ไม่ได้เป็นแสนสงสารเด็กมันตั้งใจมาหัวหน้าคณะตั้งใจเล่นการมวยมาแล้วมาเจออย่างนี้มาเจอเหตุการณ์เกมอย่างนี้มันไม่โอเคอะนะไม่โอเค
เป็นกีฬาที่โกงมากที่สุด
ถ้าไม่นับตรงนั้นก็ถือว่าขาด
รีบนับไปไหนใช่ มวยเด็กก็ไม่ได้เบาลงพื้นอะพื้นเนี่ยพื้นจะมือยังไม่ถึงท้องมาเลยยังไม่ถึงแค่ย่อลงไปรีบนับไปไหน
ไม่คือมันไม่ได้เมาอ่ะง่ายๆมันไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ
เด็กนับเด็กจำอย่างนี้เด็กไม่รู้เรื่องเลย
อัดฉีดเท่าไหร่ครับเฮียไอ้ธงน้อย
อาชีพอ่ะอาชีพผมไม่รู้ที่มุมมันผมไม่ได้อยู่ที่มุม
ก็เป็นแสนอยู่แล้วนะ
แสนอยู่แล้วเฉพาะรางวัลน่ะชิงแชมป์ก็ได้แสนนึงแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ป่ะล่ะแล้วผมถามว่าเนี่ยสามเอช่วยอะไรธงน้อยสู้ไม่ได้แล้วแพ้แล้วแต่กูไม่รู้จะช่วยไงกรรมการก็เลยช่วยให้ชนะแค่นั้นเองใช่ป่ะล่ะนักมวยมันแพ้แล้วอ่ะ
เฮียตีนะ
ตอนนี้ก็เหลือคนเดียวที่กูจะช่วยบนทั้งมวลได้เพราะนักมวยสองคนแดงกับน้ำเงินชกกัน แดงชนะแล้ว น้ำเงินทำอะไรไม่ได้น้ำเงินแพ้แล้วตอนนี้ก็กรรมการจ๋าช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ช่วยชนะ ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นแบบนี้ไง
เกมนะครับ
บอกไม่